สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ <coughs> วันนี้จะมาก่อไฟนึ่งข้าวนะคะ ได้เวลาก่อไฟนึ่งข้าวแล้วนะคะ FC ทำไมมันลมแท้เราจะก่อไฟติดหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ขอเป็นคนดังก่อนนะคะ ก่อไฟนึ่งข้าวก่อน คนดังในหลังควาย คนดังเลย โอ๊ย คือหมาย คือเลาะ คืออัน ว้าย คนดังนะคะนี่ มาดูคนดังกันนะคะ FC โอ้โห ลมแท้พี่น้อง ติดบ่เนาะ บัดนี้เนาะ เอา อ้าว จะก่อได้หรือเปล่านี่ ไฟมันลมไหม ลมแรงแรงนะคะ FC จะได้กินบ่เนาะข้าวมื้อนี้ ลมพัดแรงมาก รอให้ขี้กระบองมันติดก่อน เราก็จะย้ายขี้กระบองลงมาข้างล่าง <laughs> วิธีก่อไฟสาววินนะคะ อุ้ย ฟันฟืนก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ทำยังไงดีเนาะ มาเบิง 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 ไฟมันลุกเลยได้ดิ วิธีก่อไฟของสาววินเทจสตอรี่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาฟืนใส่ แล้วก็ฟืนใส่อีกลงไป ก็ก่อไฟนึ่งข้าวได้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะคะ เราจะนึ่งข้าวกัน ลมก็แฮงแฮงแหม ลมแรงมากๆนะคะ ไฟสิติดบ่เท่านั้นล่ะ ไฟจะติดไหมหรือไฟจะดับก่อน จะได้เป็นคนดังไหมหรือจะเป็นคนไม่ดัง อุ๊ย อะไรดังฟุบโลด เนี่ย ก่อไฟก่อน จัง เอ้ย ไม้นี่ก็เอามาก่อได้นะคะนี่ ไม้ไผ่นี่ก็ก่อได้คือกันได้ดิ นะคะ เดี๋ยวเขาไปเอาฟืนอีกก่อนพี่น้อง FC เป็นอย่างมันคือสิตีลังกาลงมานี่ละนี่ เหมือนมันจะตีลังกาลงมาตีลังกาตีหน้าตีหลัง ไปเก็บฟืนอีกก่อนนะคะ FC ค่ะ โอ้ย แนวนั่งกับปีนความปีนหงาย อีกสองอันน่าจะพอนะคะ อีกสองอันสองโดนคือสิพอและล่ะพี่น้อง อุ้ยจะขาดไหมนี่ <laughs> คนดัง สาวินเป็นคนดังเลยได้ท่านแปรเอ้ย บอกให้สาวินเป็นคนดัง สาวินก็จะเป็นคนดังแล้วนะคะนี่ เนี่ย ท่านแปลบอกว่าสาววินคนดังนะคะ เป็นคนดังไปแล้ว ดังไฟ ดังไฟนะคะ ก่อไฟนั่นแหละ ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าก่อดังไฟ แต่สิติดบอบ่ลูก ลมแรงนะคะ น้องไม่รู้มันจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ถ้าไม่ติดก็ต้องไปให้ ไปเอิ้นแม่ใหญ่มาดังนะ ถ้าสาวินดังไฟบ่ติดก็ได้ จะไปเรียกแม่ใหญ่มาดังนะคะ ถ้าสาวินก่อไฟบ่ติดก็ได้ สาวินคิดว่าน่าจะติดนะคะเนาะ ใช่ไหม คาดว่านะคะ น่าจะติดนะคะ บ่ติดก็คือสิบ่แม่นดอกพี่น้อง เดี๋ยวให้มันติดจักหน่อยก่อน คิดว่าคือสิติดอยู่ดอก ควันหุยๆอยู่ นั่นไง มีแสงควันขึ้นมาละ ต้องติดแน่ๆนะคะ บ่ติดบ่ได้เด้ บ่ได้กินข้าวแลงเด้มัน ไม่ติดไม่ได้นะคะ ไม่ได้กินข้าวแลงแน่เลย ติดแล้ว เย้ เก่งมาก แม่ใหญ่เบิ่งลูกสาวเจ้าดังไฟติดแล้วเด้นี่ ไม่ใช่ก่อไฟอัน ไม่ใช่ก่อไฟอันนึ่งข้าวนะ ก่อไฟต้มน้ำอาบ <laughs> ก่อไฟต้มน้ำอาบนะคะ FC เดี๋ยวให้มันติดก่อน มันดังไฟนึ่งข้าวลง เอาถ่านใส่ทีนี้ ลมพัดลมหนาวมานะคะ ก่อไฟต้มน้ำอาบเด้อ บ่แม่นก่อไฟอันนี้ บ่แม่นก่อไฟนึ่งข้าวเด้อ ป๊าด ลมแรงมาก พุ้นน่ะ ติดบ่เนาะ ไฟข่อยสิบ่ดับบ่เนาะ มันนี่เนาะ โอ้ย แบบนี้สิ เอาถ่านใส่ ไม่งั้นมันจะไม่ติด ลมค่ะ ลม ก่อไฟต้มน้ำอาบนะคะ บ่แม่นก่อไฟอันนึ่งข้าวค่ะ หรือยัง โอ้ ตกลงไปแล้ว ก่อไฟต้มน้ำอาบนะคะ FC ไม่ใช่ก่อไฟนึ่งข้าวนะ <laughs>